ມັນມີສອງແຍກຈັ່ງຊີ້ຫວາ? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ໆ FC ທຸກໆຄົນ ທັງຝັ່ງລາວ ແລະ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດນຳເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງລົດຊິພາພີ່ໆ FC ໄປທຳບຸນຄ່ະ ຊິໄປທຳບຸນຢູ່ທາງດອນອີ່ຫຍັງເກາະ ຊິງຊູຊີ້ຫວາເນາະ ຢູ່ຟາກພຸ້ນທຸกคน ຍັງເປັນຝັ່ງລາວຢູ່ເດ້ທຸกคน ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ຂ້າມບັກຂ້າມນ້ຳຂອງໄປເນາະ. ມັນຈະຢູ່ຟາກພຸ້ນ ມັນຈະມີວັດພະຍານາກເນາະທຸກຄົນ ທີ່ຄົນລາວເຮົາມັກນິຍົມໄປ ແຕ່ວ່າມັນຕ້ອງໄດ້ຂີ່ເຮືອຂ້າມໄປ.
ເຮົາຄິວຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ມີປີ້ດ້ວຍຫວາ?
ຊາວຝັ່ງໜຶ່ງເນາະ.
ເດັກນ້ອຍບໍ່ເອົາ
ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ບໍ່ເອົາ
ຜູ້ສາວບໍ່ເອົາ
ຜູ້ສາວບໍ່ເອົາ ຜູ້ລະ 20,000 ຫວາ?
ຮະ?
ໄປທາງໃດ?
ເພິ່ນຈະມີປ້າຍຢູ່ບ່ອນນີ້ ນີ້ເນາະ ແລ້ວກະເພິ່ນຈະມີຂາຍປີ້ຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ປີ້ໜຶ່ງ 20,000 ໄປກັບເນາະ. ເພິ່ນຈະມີບ່ອນຂາຍໝາກໄມ້ໝາກອີ່ຫຍັງຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ ຈະມີແບບຂັນຫ້າ
ໄມ້ເກັບຟຣີ ຫົວນ້ຳມາແຈກຟຣີ.
ໂອ້ ເພິ່ນຈະມີ ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ໆ FC ทุกคนໄປເຮັດບຸນນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເພິ່ນຈະມີທາງລົງແບບນີ້ ເພິ່ນຈະມີບໍລິການຂາຍປີ້ ຂາຍປີ້ ແລ້ວກະຂາຍດอกໄມ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ທາງລົງກໍຈະປະມານນີ້. ນີ້ ເຮົາຈະຂ້າມໄປດອນພຸ້ນ ດອນຊິງຊູ ແຕ່ວ່າຍັງເປັນຝັ່ງລາວຢູ່ເນາະທຸກຄົນ. ມັນຈະເປັນແບບນ້ຳຂອງແບບຜ່າກາງ ມັນຈະມີດອນຢູ່ເຄິ່ງກາງ ແລ້ວຈະມີນ້ຳຂອງຢູ່ທັງສອງຟາກ ແລ້ວມັນຈະແບບໄປສຸດຢູ່ພຸ້ນ. ອັນນີ້ແມ່ນບ້ານຫຍັງເກາະ?
ບ້ານເກົ່າ ດ່ານຄຳ.
ດ່ານຄຳເນາະ ບໍ່ແມ່ນດ່ານຊ້າງເດີ <laughs> ເວົ້າຜິດ. ບ້ານດ່ານຄຳເນາະ ຢູ່ແຖວເກົ້າລ້ຽວເດີທຸກຄົນ. ນີ້ ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງຂຶ້ນເຮືອ ເຮືອໃຫຍ່ເດີທຸກຄົນ.
ເຮືອແພ.
ອັນນີ້ແມ່ນເຮືອແພ ແຕ່ວ່າເຮືອເຮົາຂີ່ຈະແມ່ນເຮືອຢູ່ຟາກນັ້ນຕ່າງຫາກ. ໄປ
ແພ ເຮືອແພນີ້ ລົງມາໄໝ?
ໄປ ຮອດແລ້ວ. ຄ່ອຍເດີ ຄ່ອຍເດີ. ຄັນຮົ່ມບໍ່ເອົາໄປໝົດບໍ່ ເພາະວ່າ ໄປ ອຶບ
ໂອ້ ນີ້
ໄປ ໃສ່ເສື້ອຊູຊີບເດີ. ຈະຂີ່ເຮືອນີ້ໄປເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ຂຶ້ນເຮືອກ່ອນ. ອຶບ ປູ້ນ ເຮົາຊິຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນເດີ. ນີ້ເສື້ອຊູຊີບນະ ໝົດແລ້ວຕິບໍ? ໃຫ້ເມຍໃສ່ກໍໄດ້. ເອົາ ນີ້ຢູ່ພຸ້ນເດ້ ຍັງຢູ່ພຸ້ນອັນໜຶ່ງເດ້.
ໃສ່ທຸກຄົນຫັ້ນລະ.
ເອີ
ບໍ່ແມ່ນວ່າ
ໄປ ໃສ່ເສື້ອຊູຊີບກ່ອນເນາະ ເພື່ອຄວາມປອດໄພ ເພາະວ່າຂີ່ນ້ຳຂອງບໍ່ເຄີຍຂີ່ຈັກເທື່ອ.
ຂອງອັນນີ້ຄືໃສ່ นะสิใส่ให้
จับก่อน
คือตัวหมี
จับสุดจับสุดพอมันสิสั้น
ยานอยู่
มื้อนี้หลายคนเนาะทุกคนคิดว่าอันก่อนสิมาวัดนี้เห็นอันอยู่อันเขาเจ้าโปรโมทบ่แม่นโปรโมทเขาเจ้าถ่ายลง TikTok ซั่นดอกก็เลยว่าเออวัดนี้คือสิเป็นแบบโบราณนะน่าสนใจก็เลยว่าอยากไปลองเบิ่ง
คือนางเห็นไข่เปิดไข่เฝ้าห้านให้มัน
ใส่จังซี่แล้วอ่ะนี่ล่ะ
แบบนั้นอะไรเนาะ
ไปมื้อนี้หลายคนเลยทุกคนทางหลัง
เดี๋ยวก็ต้องให้เห็นแม่
ใหญ่โพดเออสาธุเด้สาธุเด้
สาธุขึ้นไหม
สาธุเด้คือว่าเงียงๆเขานั่งฟังนี่ซะไปเราเริ่มบอกเลยได้ทุกคนเพื่อจะขับอยู่ทางหน้าเอ้ยตื่นเต้นจังเลย <laughs> จะมีสาธุไปนำเนาะอันนี้
ไปแล้วเออเย็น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 รถเรือไปเย็น
เป็นครั้งที่สองที่ขี่เรือข้ามแม่น้ำโขงเนาะกำลังสิข้ามไปฝั่งนั้น คิดว่าฝั่งไทยว่าไม่เห็นเนาะยังเป็นฝั่งลาวอยู่โอ้ยน้ำของกวางเติบเลยทุกคนแถวนี้นะอยู่แถวนี้แถวเกาเลียวเนาะน่าจะเป็นจังหวัดหนองคายอยู่เนาะคนมานำหลายเติบสองสี่ตั้งแต่คน 2 4 6 7 8 9 10 12 คนเนาะ <laughs> ห้องไล่ไปยังซี่วะ
แต่ว่าที่มันลองมาเดียว
เออมันมีสองแยกวะ
เนี่ย
อู้ยฮอด 15 นาทีบ่ฮอดเลยเนาะนี่ฮอดแล้วเราต้องขึ้นต่อเหือตัวนี้
เออ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว อันนี้เพิ่นกำลังสิออกเมือติตัวนี้เออโอ้ฮอดแล้วได้อทุกคน
ลูกซุปเอาไหมมานี่
ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ คนมาหลายเด้ทุกคนวัดนี้นะ น่าจะศักดิ์สิทธิ์แบบศักดิ์สิทธิ์แห่งแหละ <sighs> ดีแต่วัดอยู่ใกล้ๆนี่เนาะโอ๊ยใส่เพิ่นจะมีห้างขายเครื่องแบบนี้ คนตอนนี้ก็ฮอดแล้วเด้อเพิ่นมาจอดเหืออยู่หั่นเฮาก็ย่างขึ้นมาน้อยเดียวก็จะฮอดวัดแล้วเนาะทางนี้ก็จะเป็นหน้าวัดเนาะทุกคนอยู่ทางในมันก็จะมีขายอันดอกไม้ขายธูปขายเทียนขันห้าขันอย่างเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางในกันเนาะแถวนี้ก็จะมีแบบอยู่ทางนอกวัดนี้จะมีแบบร้านขายเครื่องขายของกินเนาะเวลาคนมาเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นก็อยากเข้าเพิ่นก็มีขายเนาะนี่จะเป็นวัดพญานาคดอนซิงซูเนาะทุกคนเป็นประตูทางเข้าเนาะชื่อวัดก็จะเป็นวัดพญานาคดอนซิงซูเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปข้างในเลยคนมาหลายหลายไปจะเป็นวัดป่าเด้อทุกคนแถวนี้ก็จะเป็นบริเวณทางนอกทางเข้าจะเป็นแบบป่าเลยแถวนี้ก็จะเป็นแบบธรรมชาติป่าไม้เนาะจะมีขายหน่อไม้แน่เนาะ
ซื้อซอยมาซื้อเด้อ
โดยออกไปที่ซื้อซอยเออไปกินแท้
นี่เนาะ เบิ่งไหมเบิ่งไหม
ไม่อย่างอีก
จับซอยได้ค่ะ
เอามา
หน่อลายขนาดเลย
นกข่าก็มี
เออ
เขาเจ้าส่งมาขาย ออกเบ่งขันห้าวะ
อันนี้สุดเท่าใด
อันเนี้ยอันขันห้า5,000
เอออันนี้เท่าใด
ตัวนี้แม่น10,000ตัวนี้ 15
ห้ากาบว่ะ
โดยตัวนี้ 95
เอาตัวนี้อันนึง
โดย
ก็อันนี้สองอัน
โดย
เป็นสาวอะ
โดยแม่นแล้วเดี๋ยวเอาแถมธูปให้คู่หนึ่งเด้อ
เลย
ถ้าอยากไหว้มันมีบ่อนไหว้สามบ่อนพู้นแหละ
ขอบใจ โอ้ เลยเวลาเขาเข้ามาวัดเพิ่นจะมีขายอยู่ทางนอกนี่เนาะทุกคนจะมีขายนกขายปลานี่ถ้ามันไผอยากปล่อยปลาก็มีปลาให้ปล่อยเนาะ
แถมธูปให้อันหนึ่ง
เออขอบใจ
ใจเด้อ
มีสังฆทานอีหยังหลายๆอย่างเลยทุกคนถ้าแม่นไผบ่ได้ซื้อมาสามารถมาซื้ออยู่พี่ก็ได้เลยเนาะไปย่าง
ยางก้นคนนี้ยังไงเอ้ย
เข้ามาทางในแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนบริเวณวัดเดี๋ยวเฮาสิไปไหว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปไหว้เพิ่นก่อนแล้วเราจึงสิเข้าไปกราบหลวงพ่อเนาะที่สองเนาะบ่อนนี้เพิ่นจะมีบ่อนสามกาบบ่อนกราบไว้เนาะทุกคนเดี๋ยวจะมาไว้บ่อนนี้ก่อน เฮาไหว้แล้วบ่อนที่สองเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปบ่อนที่สามเนาะทุกคน ตอนนี้กะสวยแล้วเนาะ ก็เป็นเวลาประมาณ 2 โมงนะทุกคน ให้อีหล่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ จะเป็นบ่อสร้างเนาะ แต่ว่าน้องรถก็ยังบ่ทันได้ฮู้รายละเอียดดอกเนาะ เลิกๆ ได้ทุกคนนี่นะ ทุกคนอาจจะบ่เห็นเนาะ ทางเพิ่น เพิ่นเอาเงินปอดลงน้ำสร้างนี่เนาะ สูงแฮง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอันน้ำสร้างอีหยังเนาะ น่าจะมีแบบประวัติหั้นแหละ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นว่าประวัติเป็นมาจั่งใดเนาะ แถวนี้ก็เป็นบริเวณแถววัดแบบเย็นๆ ทุกคน นี่ก็จะเป็นอีกบ่อนหนึ่งกราบไหว้เนาะ มันก็จะมีรูปปั้นพญานาคเนาะทุกคน นี่ แบบนี้เลย <coughs> ทางนี้ก็จะไปทางพู้นก็จะมีบ้านคนเนาะ ทางนั้นมีบ้านคนวะ
ทางพุ้นมีหลายบ้าน
เออ มีดอนอีกว่ะหั่นนะ
แม่น
เออ
ดอนแหละ อันนี้แม่นทางดอน ทางดอนหลาย
เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งแม่นบ่
เออ เป็นบ้าน
มีทางรถไปวะ
ทางรถพุ้น อันฮอดน้ำคลองพุ้น
เออ มีรถไปอยู่ไหนนี่ก็ได้
มี แบบว่าเขามาเขาก็ข้ามบักเด้
เออ บ้านแม่ก็อยู่นี่วะ
แม่น
เออ เลย
ยามบุญเขาก็ข้ามบัก
เออ มีบุญแด่ <laughs> เออ อยู่ฝั่งนั้น อยู่ทางนั้นเป็นฝั่งไทยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งบริเวณวัดนี้ก่อนเนาะ คนมาหลายเด้ทุกคน วัดนี้น้องรถหากะฮู้ หากะเคยมาครั้งแรก อันนี้เป็นบริเวณวัดเนาะ ต้นไม้น่ะ สูงสูงใหญ่ขนาดพุ้นน่ะ ลมเย็นขนาดเลย เดี๋ยวน้องรถจะพาทุกคนไปกราบไหว้อยู่ทางในเนาะ เข้าไปนี่เลย ปลดเกิบ ปลดเกิบ ป่ะ ຍ່າງໄປເບິ່ງແຖວນ້ຳຂອງກ່ອນວ່າມີອີ່ຫຍັງ ມີອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ. ຈະມີແບບເຮືອນຊາວບ້ານເພິ່ນປູກຜັກປູກອີ່ຫຍັງຢູ່ແຄມຂອງນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ຢູ່ແຄມວັດນີ້ແຫຼະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນກ້ວຍ ເປັນສາລີເນາະ. ນີ້ແດດຮ້ອນແຮງ ຮ້ອນຂະໜາດ ເອົາຄັນຮົ່ມມາແຕ່ວ່າປະໄວ້ພຸ້ນ. ຕອນນີ້ 2-3 ໂມງຫຍັງລະທຸກຄົນ. ຂ້າງໆນີ້ກໍຈະເປັນປ່າສາລີເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນສວນຊາວບ້ານເດ້ທຸກຄົນ. <laughs> ເຮົາກໍມາເຊີຍ ເຮົາກໍໄດ້ ຕາຍ ຕື່ນໆໜຶ່ງ. ທຸກຄົນ ຝັ່ງນັ້ນເປັນຝັ່ງໄທທຸກຄົນ ເບິ່ງແມ ໃກ້ໆກັນໜຶ່ງທຸກຄົນ ຍ່າງຂ້າມກໍຍັງໄດ້.
ປະຊາຊົນແຖວນີ້ກໍຂ້າມໄປຂ້າມມານີ້ລະ.
ສົມມຸດເຮົາຢາກໄປຫາກັນກໍໄດ້ລະບັດນີ້.
ກໍໄດ້ ຍາມບຸນຍາມສິນເຮົາກໍຂ້າມໄປຂ້າມມາ ແຕ່ວ່າໄປກັບເດ້ ໄປບໍ່ໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນ.
ເອົາ ເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາຄືວ່າຍ່າງໂອມເດ້ ມັນຝັ່ງລາວອະ ເພິ່ນກໍເບິ່ງດູຫັ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນ
ອັນນັ້ນຄືວ່າມັນໂຄ້ງມາຈັ່ງຊີ້ ນີ້ທຸກຄົນ.
ນີ້ດອນອ້ອມນະ ດອນນີ້ ນີ້ ນັ້ນນະຝັ່ງໄທ.
ໃກ້ກັນຂະໜາດເລີຍພຸ້ນນະ.
ເລຍໄປທາງນີ້ດອນຈັນ.
ມັນໂຄ້ງໄປຈັ່ງຊີ້ເດ້ເນາະ ແລ້ວມັນເປັນສອງຟາກຝັ່ງຈັ່ງຊີ້. ທຸກຄົນເບິ່ງແມ ໃກ້ໆກັນໜຶ່ງ ລອຍຂ້າມກັນຍັງໄດ້ ເບິ່ງແມທຸກຄົນ. ທຸກຄົນເຫັນຢູ່ໃນກ້ອງອາດຈະໄກ ແຕ່ຄວາມຈິງບໍ່ໄດ້ໄກເລີຍ ຕື້ນໆ ແລ້ວກໍຍ່າງຂ້າມ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຍ່າງກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ ຄືຊິແບບລອຍຂ້າມກໍໄດ້ນະ ຕື້ນໆໜຶ່ງເດ້ທຸກຄົນ ເບິ່ງນີ້.
ຫ່າງກັນໜ້ອຍດຽວ.
ຫ່າງກັນໜ້ອຍດຽວແຖວນີ້ນະ. ແຖວນີ້ໜ້າຈະເປັນຈັງຫວັດໜອງຄາຍຢູ່ຕິເນາະ. ບ່ອນນ້ອງລົດຢູ່ນີ້ມັນເປັນບ່ອນກາງເຄິ່ງ ແລ້ວມັນຈະມີແບບນ້ຳຂອງສອງແຍກເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຝັ່ງນີ້ເປັນຝັ່ງໄທເນາະ. ນ້ອງລົດບໍ່ຖ້າໄປໄທເລີຍເດີ ນ້ອງລົດເຫັນຝັ່ງໄທລະ ໃກ້ຂະໜາດເລີຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບອັນແຄມຂອງໃກ້ຂະໜາດນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ໃກ້ແຮງ ໃກ້ແທ້ໃກ້ວ່າຝັ່ງໄທກັບຝັ່ງລາວ. ຄວາມຈິງມັນກໍໄກຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່ານ້ອງລົດມາຢູ່ດອນນີ້ລະ ມັນຄືວ່າໄກ ໄກ ເບິ່ງແມ ໃກ້ຂະໜາດເລີຍ ໃກ້ແຮງ. ເຮົາຍ່າງມາທາງຫຼັງວັດເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີທາງລົງມາບ່ອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ທາງນັ້ນກໍເປັນຝັ່ງໄທເນາະທຸກຄົນ. ທາງຫຼັງນີ້ກໍຈະເປັນຝັ່ງໄທເນາະ. ຕອນນີ້ນ້ອງລົດກຳລັງຊິຍ່າງໄປວັດຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນ. ແບັດກ້ອງໝົດລະ ເອົາໂທລະສັບຖ່າຍ. ຮ້ອນຂະໜາດ. ຫາກໍເຫັນອັນຝັ່ງໄທໃກ້ຝັ່ງລາວຂະໜາດນີ້ທຸກຄົນ ແບບໃກ້ຂະໜາດເລີຍ ເອີ້ນໃສ່ກັນກໍໄດ້ ເອີ້ນລົມກັນກໍໄດ້ນະ ໃກ້ໆກັນໜຶ່ງ ປະມານບໍ່ຮອດ 100 ແມັດດອກ ນ້ອງລົດຄິດວ່າບໍ່ຮອດ 100 ແມັດ ແຕ່ນີ້ໄປຫັ້ນນະ ເພາະວ່າອັນຢູ່ບ່ອນກາງເຄິ່ງນັ້ນກໍເປັນດິນຊາຍ ໜ້າຈະບໍ່ເລິກປານໃດ ລອຍຂ້າມກໍໄດ້.
แถวนี้ก็จะเป็นบ้านประชาชนเนาะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนใส่ วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่ที่แบบเพิ่นสร้างมาโดนๆ หลายปีแล้ว แต่ว่าหลายๆ คนอาจจะยังบ่ฮู้ แต่ว่าตอนนี้เป็นวัดที่แบบดังในยูทูบ ติ๊กต็อก เฟซบุ๊กเนาะ ที่เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ถ่ายเนาะ บางคนอาจจะบ่เคยฮู้ แต่ว่าตอนนี้เป็นวัดที่โด่งดังของคนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็แขวงต่างๆ เนาะทุกคน บางคนก็อาจจะบ่ฮู้ บางคนก็อาจจะฮู้ ก็แบบบอกต่อๆ กันมา เพิ่นจะมาแบบมากราบมาไหว้ แล้วก็มาขอพร แม่นผู้ใดได้สมหวังปรารถนาแล้ว เพิ่นก็จะมาแบบมาแก้มาบะเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อากาศเย็นแฮง แต่ว่าอยู่ข้างนอกอากาศฮ้อนเนาะ มาโมงนี้ฮ้อนแฮง 2-3 โมงนี้กำลังแดดกล้าเนาะทุกคน ตอนนี้นั่งท่าเฮือเนาะทุกคน กะอยู่นี่บ่อนท่านี่ก็จะมีຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍຕຳ ຂາຍອີ່ຫຍັງเนาะนี่ ขายตำ เฮาก็กินไปยกหนึ่งละ มีแต่ท่าเฮือมาฮับ เพราะว่าเพิ่นเมือส่งคนสองเที่ยวแล้วเนาะ เพราะว่าคนมาหลายๆ แล้วแบบแม่นผู้ใดยังบ่ทันได้เมือ เพิ่นก็จะเมือส่งคนที่เมือก่อน เต็มแล้วเพิ่นก็จะเมือส่งก่อนเนาะ ผู้ใดที่บ่ทันเมือก็ได้นั่งท่าเนาะ ท่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าบ่อนที่เฮามามันก็ไกลเติบได้ เพิ่นได้ขี่ลงมาพี้แล้ว มันจะมีบ่อนโค้งมาเนาะทุกคน เดี๋ยวท่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมง คนเต็มหมดแล้วเพิ่นจึงสิออกเนาะ ค่อยๆ เด้อ เอฟ เอฟ ตอนนี้เฮือก็มาแล้วเนาะทุกคน มีแต่นั่งท่าเจ้าของเฮือเพิ่นขับเนาะ คนเต็มเลย เจ้าของเฮือ เจ้าของเฮืออยู่ไสบัดนี้
บ่ใช่แล้ว
ออกเฮือผู้ใดล่ะ
น้ำมันไหลมาจังซี่ ตอนนี้เฮือกำลังออกเนาะ ตอนมาประมาณ 11-12 คน แต่ว่าตอนเมือนี่หลายคนเนาะ เพราะว่าเฮือเพิ่นออกก่อนแล้ว มันจะมีเป็นเที่ยวเป็นเที่ยวเนาะ ตอนเมือนี่เฮาจะได้ขึ้นเหนือเลย ตอนเฮามามันจะถึงน้ำไหลมันจะไวหน่อยหนึ่งเนาะ สิฮอดท่าฝั่งนี้แล้วเนาะ ใกล้สิฮอดท่าเฮือแล้ว นี่ฮอดแล้ว โอ้ ตะม่วน อันนั้นมันก็ไปได้แล้วบ่ ใกล้หน้าเด้อ ฮอดแล้วเด้อทุกคน ตอนนี้คนกำลังหลั่งขึ้นเนาะ คนกำลังหลั่งขึ้น ป้า คนมาหลายแฮงทุกคน ขึ้น ขึ้น <coughs> โอ้ คนไปหลายเนาะ มื้อหนึ่งเนาะ
เสาร์อาทิตย์แท้ๆ
คนมาหลายเด้ทุกคน แต่ละมื้อนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ วันธรรมดาก็คนมาหลายๆ เพิ่นจะมีเฮือเพียนกันไปนี่ประมาณห้าหกลำนี่เลยทุกคน ผู้ไปผู้มา ผู้ไปผู้มาเนาะ ตอนนี้ก็กำลังแบบคนทยอยไป คนทยอยมาเนาะ ฮ้อน ตอนนี้น้องรถมาฮอดเฮือแล้วเด้อทุกคน นั่งอยู่หน้าบ้านเนาะทุกคน ท้ายสุดนี้น้องรถก็สิมาเว้ารายละเอียดการไปการมาเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดแด่ ก็คือน้องรถเห็นอยู่เขาเจ้าข่าวอยู่ในติ๊กต็อก เขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้าถ่ายให้นะว่าไปจั่งใดเนาะ จะไปอยู่แถวเก้าเลี้ยวเนาะทุกคน อยู่แถวตลาดเก้าเลี้ยวเนาะ ไปฮอดหั้นก็ถามเขาเจ้าเลยเนาะ ว่าไปดอนซิงซูไปทางใดเนาะ มันก็จะมีทางไป ไปแล้วมันจะมีแบบรถไปจอดแปะแคมคอง เพิ่นเลยจะมีเดิ่นจอดรถเนาะ จะมีบ่อนฝากรถ เอารถจักรไปก็ได้ รถใหญ่ไปก็ได้เนาะทุกคน ไปแล้วเพิ่นก็จะมีบ่อนขายปี้ให้เนาะ ขายปี้แม่นผู้หนึ่ง 20,000 กีบไปกลับเนาะ ตอนไปก็ 10,000 ตอนมาก็ 10,000 ผู้หนึ่งแม่น 20,000 กีบ เด็กน้อยเพิ่นบ่เอาเด้อ เอาแต่ผู้ใหญ่เนาะ ไปแล้วเพิ่นก็จะมีเฮือฮับส่งหั้นแหละ อยู่หั้นประมาณห้าหกลำนี่แหละ สาน้องรถสังเกตเบิ่งเนาะ เพิ่นจะมีแบบเพียนกันไป สมมุติเฮาอันเพิ่นส่งทางนี้ไป ทางนั้นก็ส่งทางนั้นมาซี้นะ ผู้ไปผู้กลับซี้แหละ คนหลายๆ เนาะ หากะฮู้ว่าวัดนี้เป็นวัดที่ดัง แล้วก็แบบศักดิ์สิทธิ์แฮง เฮือมันจะเป็นเฮือลำใหญ่ๆ แบบขี่ได้หลายคนเนาะ ประมาณ 20-30 คนก็ขี่ได้เนาะ เพิ่นก็จะมีเสื้อชูชีพให้ แล้วก็ระยะทางแต่บ่อนที่ฝั่งนี้ขี่ไปหาดอนซิงซูหั้นประมาณ 20 หา 30 นาทีพุ้นได้ทุกคน ไกลเติบเนาะ คิดว่าขี่เฮือ ขนาดขี่เฮือแบบข้ามไปมันก็ไกลเติบ มันจะตอนไปนี่น้ำมันจะไหลลง บัดมาน้ำมันจะต้าน มันจะช้าหน่อยหนึ่ง ไปแล้วก็ ขึ้นไปหน่อยนึงแล้วกะมันจะมีบ่อนเพิ่นขายของกิน เวลาเฮาไปเฮาอยากเพิ่นก็กินข้าวอยู่หั้นได้เนาะ แล้วกะย่างไปอีกหน่อยนึง แล้วก็จะเป็นประตูโขงทางเข้าวัดเนาะ วัดพญานาคบ่ เออเนาะ วัดพญานาคดอนซิงซู้เนาะทุกคน ไปแล้วกะเข้าไปในมันจะมีบ่อนขายหมากบอกหมากเบง คือตามในคลิปหั้นเลยเนาะทุกคน แล้วกะเข้าไปก็จะเห็นแบบบ่อนอาราม บ่อนกราบไหว้ มันบ่ได้ใหญ่เด้ทุกคน วัดหั้นน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่าอยู่ดอนซิงซู้หั้นมันจะเป็นเกาะอีกบ่อนหนึ่ง เป็นเกาะเป็นดอนเนาะทุกคน มันจะเป็นแบบ สมมุติว่าแต่แคมของอยู่แถวดอนจันมา มันจะมีเป็นสองแยกจังซี่เนาะ น้ำของมันสิเป็นสองแยกแบบนี้ ดอนซิงซู้จะอยู่กลางเคิ่งเนาะทุกคน และอันอยู่ดอนซิงซู้หั้นยังเป็นฝั่งลาวอยู่เนาะ แล้วก็ข้ามไปแล้วก็จะบริเวณวัดก็มีแต่ส่ำนั่นแหละ มีบ่อนกราบไหว้ประมาณสี่บ่อน สามบ่อน สี่บ่อนเนาะ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นบ้านประชาชน แล้วก็เป็นสวนประชาชนที่ปลูกผักปลูกหญ้าอีหยังหลายๆ อย่างหั้นแหละ น้องรถไปก็ยังบ่ทันได้สำรวจอีหยังดี พอดีว่าไปมีแต่ไปวัดซื่อๆ เนาะ ถ้ามีโอกาสอีกกะสิกลับไปอีก จะไปเลาะเบิ่งแถวหมู่บ้านเพิ่นเนาะ จะมีหลายๆ ที่เพิ่นอันปลูกผักปลูกอันนั้นน่ะ มันจะเป็นดอนที่แล้วเพิ่นก็สูบน้ำอยู่อันแคมของหั้นขึ้นมา มันจะใกล้กับอันอีกฟากหนึ่งหั้นนะ จะใกล้กับฝั่งไทยเลย น่าจะเป็นจังหวัดหนองคายเนาะทุกคน ใกล้ๆ กันหนึ่งใด แนมไปนั่นประมาณบ่ฮอด 100 เมตรดอก ประมาณนั้นบ่เกิน เพราะว่าน้ำมันตื้นๆ ลอยไปก็ได้ แบบอยู่กลางเคิ่งมันจะเป็นขี้ทรายซี้นะ ไปๆ มาหาสู่กันน่าจะได้เนาะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ ถ้าแม่นไผอยากไปก็สามารถไปได้เนาะ มาอยู่แถวเก้าเลี้ยว บ้านด่านคำเนาะทุกคน ไปเพิ่นก็จะมีแบบเฮือบริการ ค่าบริการอยู่หั้น น้ำฟรี น้ำเพิ่นจะให้กินฟรี มีแต่แบบซื้อปี้ไปกลับแล้วก็แล้วเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละเด้อเนาะ ถ้าไปอีกก็สิถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ได้เบิ่งอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องรถกะฝากพี่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องรถเด้อ มื้อนี้ก็มาเอาบุญนำกันเนาะ ถ้าแม่นไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อเนาะ ก็มื้อตอนไปวัดหั้นเหลียวไปเห็นเลข <laughs> มื้ออื่นเลขออกเลยทุกคน เหลียวเห็น 350 เนาะ ทุกคนก็แม่นไผมีบุญก็ไปตีกันเอาเองเนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย